เป็นโฉม Minor Change ก่อนที่เขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Generation ใหม่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ GVC PLUS ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยเสถียรภาพในการขับขี่ และกิโลไมล์รวมคันนี้น้อยมาก เพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซื้อคันนี้ก็เหมือนได้รถป้ายแดงเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแนนไนตัส by เก่งพระราม เก้า อีกเช่นเคยนะคะ พบกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ และในวันนี้นะคะแนนก็จะนำรถยนต์หนึ่งคันมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็น New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Sport ตัวนี้นะคะเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูค่ะ ดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์ของเขาบอกเลยค่ะว่าสวยงามเตะตามาก ตัวนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change ก่อนที่เขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Generation ใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมดีไซน์การใช้งาน ออปชันแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆกันเลยค่ะ เริ่มจากในส่วนของดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เนื่องจากตัวนี้เขาเป็นตัวที่ Minor Change แล้ว จึงมีการปรับเปลี่ยนความสวยงาม กระจังหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ ซึ่งตัวนี้เป็นกระจังหน้าที่ยกมาจากรุ่นพี่อย่าง Mazda สาม นั่นเองค่ะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ แบบคู่หน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ ปรับแต่งความสวยงามด้วยเส้นสายโครเมียมให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากขึ้นค่ะ คันนี้เป็น Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบ ตัวรถของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีพิเศษ ตัวนี้จะเป็นสีขาวแบบเซรามิกนั่นเองค่ะ ก็จะดูแปลกตาไม่เหมือนใครค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องต่อเลยนะคะ คันนี้บอกเลยค่ะว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนห้องเครื่องของเจ้า Mazda สอง คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี และเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ SkyActiv-G จาก Mazda นั่นเองค่ะ ให้กำลังสูงสุดที่ เก้าสิบสาม แรงม้า แต่ว่าประหยัดน้ำมันได้มากสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรเลยค่ะ เรียกได้ว่าขับขี่สนุกสมรรถนะเยี่ยมแถมยังประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ ในส่วนของตัวถังแก้มซ้าย แก้มขวาคานหน้า หรือฝากระโปรงตัวนี้เดิมทุกจุดเลยค่ะ ฉลากมอกก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะ ออกมาจากโรงงานยังไงนะคะ ก็ยังอยู่สภาพเดิมแบบนั้นเลยค่ะ ไม่มีประวัติโดนเฉี่ยวโดนชนมาเลย หัวน็อตเม็ดอาร์คร่องต่างๆนะคะ เดิมทุกจุดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้า เราจะมีบริการคาสปา และก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ในวันรับรถด้วยนะคะ เราดูกันเสร็จแล้วในส่วนของด้านหน้าและห้องเครื่องไปดูด้านข้างและด้านหลังต่อค่ะสำหรับดีไซน์ด้านข้างนะคะคันนี้เนี่ยเขาก็จะให้ความรู้สึกเรียบหรู ตัวล้อนะคะจะเป็นล้ออลลอยลายใหม่ขอบ สิบหก นิ้วค่ะ กระจกแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวบริเวณกระจกข้างนะคะ บริเวณกระจกทั้ง สี่ บานนะคะ ก็ติดกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ กุญแจจะเป็นแบบ Immobilizer หรือว่ากุญแจอัจฉริยะนั่นเอง สามารถเปิดปิดได้จากปุ่มเล็กๆ ที่อยู่บริเวณมือจับประตูตรงนี้นะคะ มือจับเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ เป็นสีขาวเซรามิกทั้ง สี่ บานค่ะ ให้ความรู้สึกเรียบๆคลีนๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแนนพาไปชมในส่วนของด้านท้ายต่อค่ะสำหรับในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะคะไฟท้ายของเขานะคะก็เป็นไฟท้ายแบบโฉบเฉี่ยวค่ะมองเห็นได้อย่างชัดเจนในเวลากลางคืนค่ะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยอีกสี่จุดค่ะดีไซน์ในส่วนของกันชนด้านท้ายก็ตกแต่งด้วยเส้นสายโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะสวยงามมากเลยสำหรับคันนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่สามบริเวณด้านบนตรงนี้นะคะเสาอากาศแบบครีบฉลามและแน่นอนค่ะถ้าเป็นแฮชแบ็กห้าประตูเขาก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนั่นเองค่ะบริเวณนี้นะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์โครเมียมนะคะบอกรหัสเครื่องยนต์ SKYACTIV-G นั่นเองค่ะตรงกลางก็มองเห็นแบรนด์ของ Mazda เป็นโลโก้อย่างชัดเจนค่ะเดี๋ยวนันจะพาชมกันต่อในส่วนของที่เก็บสัมภาระบ้างนะคะว่าคันนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากน้อยแค่ไหนค่ะในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะก็ถือว่ามีพื้นที่ในการใช้สอยตรงนี้พอประมาณค่ะอย่างน้อยก็ยังสามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้อยู่นะคะในส่วนของเบาะด้านหลังตรงนี้สามารถปรับพับราบแบบ สี่สิบ หกสิบ ได้อีกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระในกรณีที่เราไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองค่ะมีถาดรองตรงนี้นะคะปิดไว้เพื่อความสวยงามเรียบร้อยแล้วซึ่งคันนี้ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะเช่นน้ำยาปะยางแม่แรงต่างๆมาให้ในส่วนของตัวถังนะคะด้านท้ายหัวน็อตเดิมฝาเดิมนะคะกระจกอะไรต่างๆเดิมไม่เคยโดนเปลี่ยนมาแสดงว่าคันนี้เนี่ยไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของดีไซน์ภายนอกทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานภายในกันบ้างค่ะตอนนี้นะคะแนนลองมานั่งภายในของเจ้า Mazda สอง ปี สองพันยี่สิบ คันนี้แล้วค่ะบอกเลยค่ะว่าภายในของเขานะคะทันสมัยแล้วก็ฟังก์ชันออปชันการใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างครบครันมากๆเลยค่ะตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยสีดำแต่ว่ามีตกแต่งด้วยลายที่เป็นลายตารางเล็กๆสีน้ำเงินตรงนี้นะคะซึ่งลายตารางตรงนี้นะคะก็จะมีอยู่ในบริเวณแผงประตูด้านข้างทั้งสี่ประตูด้วยค่ะเรียกได้ว่าเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองค่ะบริเวณพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสามารถรับสายวางสายแล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้สั่งคำสั่งเสียงผ่าน speakerphone ตรงนี้ได้เลยค่ะด้านขวานะคะก็จะเป็น Cruise Control หรือว่าระบบควบคุมความเร็วขณะวิ่งทางไกลนั่นเองค่ะหน้าปัดมาตรวัดเรือนไมล์ตรงนี้จะเป็นแสงสีขาวนะคะมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลแล้วก็มีบอกวัดรอบที่ยังเป็นรูปแบบเข็มไมล์อยู่นั่นเองค่ะเลขกิโลไมล์รวมคันนี้น้อยมากเพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่านะคะถ้าหากว่าซื้อคันนี้ก็เหมือนได้รถป้ายแดงเลยค่ะด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตัว Adaptive ที่เป็น Pop Up เวลาที่เราขับขี่เนี่ยก็จะบอกความเร็วขณะวิ่งนะคะเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะถัดมาที่ฟังก์ชันของความบันเทิงกันบ้างนะคะตัวนี้เขาก็จะมีจอเป็นจอแบบทัชสกรีนซึ่งเราสามารถทัชได้จากหน้าจอตรงนี้เลยหรือควบคุมจากปุ่ม Commander ตรงนี้ก็ได้ค่ะก็เป็นลูกเล่นที่น่าเล่นมากๆฟังก์ชันความบันเทิงที่รองรับก็จะมีเรดิโอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ ยู เอส บี สอง จุด แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จุดค่ะ เกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดแล้ว มีโหมดสปอร์ตในการขับขี่ให้อีกด้วยค่ะ เพิ่มสมรรถนะให้การขับขี่ของเราสนุกแล้วก็ smooth ขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันที่เพิ่มมาในเรื่องของความปลอดภัย นั่นก็คือระบบ GVC PLUS ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยเสถียรภาพในการขับขี่ โดยเฉพาะเวลาที่เราเข้าโค้งนั่นเองค่ะ คือทำให้รถเนี่ยสามารถทรงตัวได้ดีไม่ว่าระหว่างเข้าโค้งอยู่ในโค้งหรือว่าออกจากโค้งนั่นเอง ในส่วนของฟังก์ชันเครื่องปรับอากาศตรงนี้นะคะ ระบบแอร์จะเป็นแบบมือปรับหมุนนะคะ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยสามารถหมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ เรียกได้ว่าตรงนี้ก็สะดวกสบายต่อผู้ใช้งานมากๆเลยนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีตกแต่งด้วยแถบที่บุด้วยหนังด้วยนะคะ ระบบ iStop เขาก็มีมาให้แล้วนะคะ เป็นระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานคันนี้ book service ต่างๆ ก็อยู่ครบถ้วนนะคะ รถยนต์ของเราทุกคันเรารับประกันเลยว่า สามารถขอข้อมูลไปตรวจสอบได้ รับประกันว่ารถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่ามีอุบัติเหตุน้ำท่วมอะไรต่างๆ ไม่มีเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวนานจะลองไปนั่งบริเวณผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึงเพื่อดู headroom แล้วก็ legroom ค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกับเบาะคู่หน้าเลยค่ะ ตกแต่งลวดลายแบบเดียวกันเลยนะคะ มีจุดล็อกคาร์ซีทให้แล้วเรียบร้อยสำหรับบ้านไหนที่มีน้องๆหนูๆมีเด็กเล็กนะคะ headroom legroom ถือว่าสามารถนั่งได้สบาย ต่อให้เป็นคนตัวสูงๆก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะตรงนี้ เดี๋ยวเราไปฟังราคาของคันนี้กันเลยค่ะ รับรองว่าจะต้องแบบว้าวแน่นอน เพราะราคาดีมาก ห่างจากป้ายแดงถึงแสนกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับราคาของรถยนต์ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Sport คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอกก่อนเลยนะคะว่าราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยเปิดตัวที่ราคา หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ราคาหายไปแสนกว่าบาทเลยค่ะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหารถยนต์รุ่นนี้ ได้รถที่คุ้มค่าคุ้มราคาไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงให้แพงๆอีกเลยค่ะ การรับประกันของเรานะคะ เราก็รับประกันหลังการขายเช่นเดิม เครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ให้ หนึ่ง ปีเต็ม แถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนและรายการแนนในตัสบายเก่งพระรามเก้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ขอความกรุณานิดนึง ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อยากให้แนนรีวิวรถยนต์รุ่นไหนอีกก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ